อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะ ไอ้นี่คือ ทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ นี่คือการทดลองเฉยๆ เนี่ยให้มีไฟเห็นไหม อันนี้มีไฟ อันนี้มีไฟ อันนี้ผมจับได้เห็นไหมผมจับสองมือเลย เนี่ยผมจับสองมือเลย แต่ทำไมผม ไฟไม่ดูด นะเพราะอะไรครับ รู้ไหมครับ แต่อย่าทำตามเด็ดขาดนะ อันนี้การทดลองเฉยๆนะครับ เพราะผมมีรองเท้า ขอโทษนะครับ นี่ ผมมีรองเท้ากันไฟ สิ่งที่สำคัญที่สุดของช่างไฟคือรองเท้านั่นเอง ถ้าถอดรองเท้าทำไฟนะทำไม่ได้นะ แต่ถ้าใส่รองเท้ากันไฟได้นะ สามารถจับไฟได้นะครับ เห็นไหม แต่จับเส้นเดียวนะ เนี่ย อันนี้คือเส้นไฟนะ อย่าไปจับสองเส้นอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับ มันครบวงจรเนี่ย ครบเรียกลัดวงจร ครบวงจรอย่างเงี้ย ครบวงจรที่เรา แต่สมมติว่าไฟรั่วเส้นหนึ่งหรือจะต่อแบบสด ทำได้ครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยผมจับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผมจับเนี่ยไฟติดอยู่เห็นไหมครับเนี่ย แต่ห้ามทำตามนะครับ นี่ห้ามทำตามเด็ดขาด อันนี้การทดลองให้รู้ว่าหลักวิชาการเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ารองเท้าเราดี ไฟจะไม่รั่วเรานะครับ รองเท้าดีนะครับ